กฉันสร้างจากทราย สลายเพียงใน พริบตา คลื่นรักทยอยสาดมา ซากุรางามงาม เกษม ให้น้ำนั้นลาไปก่อน แต่รักของสายจะเย็น ไม่ไหวเว้น ต้องการน้ำสักสาย
อะไรจ๊ะ เป็นใครเนี่ย เป็นใครเนี่ย เป็นใครเนี่ย
เลยครับ
ไอ้นั่นไปซื้ออะไรมาบ้างกูคอแตก อะไรเนี่ย
แม่ภูมิใจตัวหนูไหม
เกลียด
โอ้ยไม่เอาขี้เดียด นี่ชุดทหารพราน
หล่อมากลูกหล่อ แม่เป็นทหารหล่อชื่นใจ
บุรพารับไม่ได้
ดูความรับไม่ได้รับไม่ได้เลยกู
นะเรามาทานข้าวที่บ้านซื้อข้าวมากิน นะแล้วก็เป็นแต่งชุดด้วยเซอร์ไพรส์คุณแม่นะครับมาดูปฏิกิริยาหน้าตาคุณแม่ว่าเวลาเห็นชุดเนี่ยของเราแล้วเนี่ยของลูกชายคุณเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกัน ซื้อของมากินแล้ววันนี้
อะไรจ๊ะ เป็นใครเนี่ย เป็นใครเนี่ย เป็นใครเนี่ย
ซื้อข้าวมา
ไอ้นั่นไปซื้ออะไรมาบ้างกูคอแตก อะไรเนี่ย
แม่ภูมิใจตัวหนูไหม
เกลียด
โอ้ยไม่เอาขี้เดียด นี่ชุดทหารพราน
หล่อมากลูกหล่อ แม่เป็นทหารหล่อชื่นใจดูความรับไม่ได้รับไม่ได้เลยกู
บุรพารับไม่ได้